แหวนหลวงพ่อโสธรพศ03ถ้าจำไม่ผิดนะ แหวนเงินลงยาสีเขียวนะครับผมมีหลายสีอยู่นะ ดูด้านหลังแท้ 1,000% เกือบขายไปทีนึงแล้ว ไปถามที่ร้านเขาให้ 2,000 นะเขาเล่นเหรียญ เล่นกันอยู่พันกลางๆนะ สภาพก็เรียกว่าใช้ได้นะ ก็ได้มาอย่างนี้แหละ เขาให้ 2,000 ก็เลยไม่ขายนะ เก็บไว้ดีกว่า แหวนพ่อโสธร03หรือว่า05นะน่าจะเป็น03นะ ดูดินะ ดูรอบๆรอบๆขอทำคลิปสั้นสักนิดนึง นี่ มีรอยข้อต่อเลยนี่นะ เคยใช้อยู่พักหนึ่งนะ กลัวสึก นี่ดูข้างหลังเป็นรอยปั๊มนะ เนี่ยมีรอยเชื่อมนะเนี่ยแท้แน่รอยเชื่อม โอเคสั้นๆครับสั้นๆ แหวนหลวงพ่อโสธร เนื้อเงินลงยาพศ3ครับผม ทำคลิปหน่อย